สวัสดียามเย็นค่ะ อยู่กับมารวยฟาร์มอีกเหมือนเดิม จะพามาดูน้องหอยปาร์ตี้มื้อเย็นกันนะคะ เราจะมาดูกันวันนี้เด็กๆกินอะไรกันอยู่ นี่ค่ะ รุมกินกันเต็มเลย เป็นผักแว่นนะคะ มีผักแว่น มีใบตอง แล้วก็มีใบไชยานะคะ อาหารเย็นของเด็กๆวันนี้ รุมกินกันเต็มเลยค่ะ น้องๆเขาจะชอบมากกับใบไชยา แล้วก็ใบตองเห็นไหมคะ เต็มเลย แล้วก็ผักแว่น ที่เก็บมาจากคลองหลังบ้านนะคะ แอบดูเด็กๆ ปาร์ตี้อาหารเย็น กินกันอย่างมีความสุขเลย ได้ยินเสียงกิน จ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บ ได้ยินเสียงเด็กๆกินแล้วมีความสุขค่ะ เสียงกินเก่งขนาดนี้ รู้เลยอนาคตโตเร็วและอ้วนมากๆแน่นอนค่ะ เห็นไหมคะ เต็มเลย เขากินพืชน้ำได้ทุกชนิดนะคะ แต่เราก็จะคัดสรรแต่สิ่งดีๆให้เขาเนาะ เพื่อคุณภาพของหอยของเรา นี่ ตัวเบ้อเริ่มเลย สีสวยมากค่ะ เชอรี่สีทองเกรดพรีเมียมค่ะ